แม่น้ำเลยไหลหลากจากภูหลวงผ่านหมู่บ้านกลางหุบเขาในตำบลเลยวังไสย์ อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย ผมได้ยินไทบ้านบอกว่า คำว่าวังไสย์น่าจะถูกตั้งชื่อให้มีความหมายประมาณวังน้ำใสสะอาด แต่ผมก็แปลกใจว่าเป็นหยังคำว่าวังไสย์จั่งได้เขียนคำว่าใสเป็นไม้มลาย สอเสือยอยักษ์การันต์ เอ๊ะ หรือแท้จริงแล้วชื่อตำบลนี้เขียนผิดมาตั้งแต่แรก อันนี้ผมบ่แน่ใจ
ตาก็ขับรถอีต๊อกพี่เนี่ย เอา โอ้ย งามอีหลีอะเนาะ คือหมู่บ้านหม่องนี้ครับ ก็สิเป็นหมู่บ้านต้นน้ำเลยพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่คือต้นน้ำเลยเด้อพี่น้อง ไหลหลากไปพุ้นละพี่น้อง จากอำเภอภูหลวง จังหวัดเลยพี่น้อง ไหลไปฮอดอำเภอเมืองเลย แล้วก็ลงแม่น้ำโขงอยู่อำเภอเชียงคานพี่น้อง นี่เป็นหมู่บ้านกลางหุบเขา ที่มีการท่องเที่ยวที่สงบร่มรื่นพี่น้อง ก็สิเป็นหมู่บ้านในหุบเขาที่สวยสดงดงามแบบนี้
เอ้า สิจั่งใดก็ตามเถาะ ต้องบอกเลยว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นอีกดินแดนสวรรค์เทิงดิน ที่อีเกิ้งมาพบพ้อ ถ้าสิบอกว่าเป็นหุบเขาสวรรค์ก็บ่แปลกเลย เป็นหยังผมจั่งบอกแบบนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ แม่น้ำเลยไหลผ่านหมู่บ้านแถบนี้บ่มีวันหยุด หน้าฝนแบบนี้น้ำไหลย้วยๆ ได้ยินเสียงน้ำไหลเบิดมื้อเบิดคืน ตาสะออนความใสของน้ำ ไทบ้านได้พึ่งพาแหล่งต้นน้ำเฮ็ดอยากเฮ็ดกิน มีน้ำมีท่าเท่ากับมีชีวิต แค่คำว่าบ้านต้นน้ำกะเหลือๆ แล้ว เซื่อว่าสุคนเบิ่งมาฮอดตอนนี้ บ่ทันพาไปฮอดไสอยู่ กะอยากย้ายมาอยู่หมู่บ้านนี้แล้ว อันนี้คือเริ่มเด้พี่น้อง อันนี้เพิ่งเริ่ม ปะ ไปฮู้จักหมู่บ้านหุบเขาสวรรค์หม่องนี้กันต่อครับ ภูหลวงสูงเจิ้นเทิน ไทบ้านยังซอยกันลงแขกปลูกข้าวไฮ่ แต่ละคนใส่เสียมขุดแล้วก็หยอดเม็ดข้าวปลูกลงไป โหยปุ๋ยนำก้นส่ำนี่ละปลูกข้าวภูเขา ที่เหลือก็คือพึ่งฟ้าพึ่งฝนตกต้องตามฤดูกาลหั่นละ ปีใดบ่มีฝนกะบ่ได้มีข้าวกิน ปีใดฝนดีมีข้าวไฮ่ไว้เต็มเล้าเต็มฉาง แม่นบ่ครับอีพ่อเจ้าของไฮ่
ตาพี่ตาน้องมาซอยกัน
ครับ
ต่างซอยกัน บ่มีว่าจ้างกัน
จักคนล่ะครับเนี่ย
เอ๊ะ มันก็บ่ได้นับได้เช็คเลย
<laughs>
20 กว่าคนติ
มาเกินก็บ่เป็นหยังดอกว่าเนาะ
บ่เป็นหยัง มาเกินก็บ่เป็นหยัง
ครับ ไป ก็คือพึ่งฝนอย่างเดียว ถ้าฝนบ่ตก ฝนแล้งก็เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย
นี่ล่ะพี่น้อง
<laughs> ก็เฮ็ดตามฤดูฝน คันถ้าฝนบ่มาเฮาก็บ่เฮ็ดเทื่อ คันถ้า ครับ เฮาเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนมาแล้วก็เฮาก็เฮ็ด
ปลูกข้าวไฮ่นี่ต้องพึ่งฟ้าพึ่งฝนอย่างเดียวเลย
พึ่งฟ้าพึ่งฝนอย่างเดียว
สิสูบน้ำขึ้นมาใส่ก็บ่ไหว
โอ้ บ่ไหว บ่ได้หรอก
นี่พี่น้องครับ นี่ก็เป็นการปลูกข้าวไฮ่พี่น้อง นี่ปลูกข้าวไฮ่ เขาคือเอิ้นข้าวไฮ่ มันคืออยู่เทิงภู
ผมก็เคยสงสัยเด้ว่าเป็นหยังเขาเอิ้นว่าข้าวไฮ่ บ่เอิ้นว่าข้าวภู อ๋อ ก็เพราะว่าพื้นที่เทิงเขาคือไฮ่ บ่แม่นนาข้าว ก็เลยเอิ้นข้าวไฮ่ นอกจากปลูกข้าว อีกอย่างที่ไทบ้านปลูกหลายก็คือข้าวโพด จั่งแม่นพากันหมั่นคักหมั่นแน่เนาะ จั่งว่าล่ะครับ คนไทภูต้องขยันกว่าคนพื้นที่ราบเท่าโต เพราะต้องเฮ็ดไฮ่อยู่เทิงภูเขา ขึ้นลงภูเขากะเมื่อยคักเมื่อยแน่อยู่ดอก ถ้าผู้ใดมายามไทต้นน้ำเลยแล้วเห็นรถไถดัดแปลงเป็นรถต่อพวงมาลัย ขับเท่ๆ ซิ่งๆ แบบนี้ก็แสดงว่าหมู่เจ้ามาฮอดหมู่บ้านนี้อีหลีแล้ว เพราะต้องบอกว่าเป็นรถที่มีซุบ้าน ไทบ้านเอิ้นรถอีซิ่ง แต่ผมเอิ้นว่าเสือภูเขา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หลายคนสงสัยเคยได้ยินแต่จักรยานเสือภูเขา รถไถเสือภูเขาก็มีอยู่ติ ก็มีแหละเนาะ เพราะว่ารถไถเสือภูเขาที่ไทบ้านใช้กัน มีกำลังแรงม้าสูงคัก เอาไว้ไต่เขาแบบนี้
โอ้ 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 ขึ้นมาสูงไง ลองเบิ่ง
รถถูกดัดแปลงมาเพื่อขับไต่ลุยเขา บ่แม่นรถเร็ว เน้นสู้กับความสูงชันหลายกว่าความไว เป็นหยังฮู้บ่ เพราะว่าหมู่บ้านแถบนี้เป็นภูเขา 100% สมกับที่ขนานนามว่าหมู่บ้านแห่งถนนลอยฟ้าหั่นละ เอ๊ะ แล้วเป็นหยังจั่งเอิ้นถนนลอยฟ้า เดี๋ยวผมสิพาขับรถไปเบิ่ง ที่เอิ้นว่าถนนในหมู่บ้านตำบลเลยวังไสย์คือถนนลอยฟ้า ก็เพราะว่าถนนบ่ได้สร้างเทิงเชิงเขาไหล่เขา แต่ถนนถูกสร้างขึ้นเทิงหลังเขา เฮ็ดให้สองข้างทางเป็นหุบเขาสูงชันลงด้านล่าง ยามขับรถแล่นไปเบิ่งสองฝั่งถนน มันงามหูงามตา อารมณ์ประมาณว่าเฮาขับเครื่องบินพู้นเด้ กะบ่ปานนั้นดอก ลืมบอกถนนลอยฟ้า เชื่อมโยงตำบลเลยวังไสย์ อำเภอภูหลวง ไปหาอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ เอาง่ายๆ ก็คือถนนลอยฟ้า เป็นเขตรอยต่อระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสานนั่นเอง สิว่าประตูสู่ภาคเหนือ หรือประตูสู่ภาคอีสานกะบ่แปลกใจเลย ถ้าเว้าฮอดหม่องเที่ยว วิถีชีวิตความเรียบง่าย มันก็เป็นตาสะออนคักแล้วเนาะ ว่าแต่ถ้าเกิดมาหมู่บ้านแถบนี้เจ้าสิเห็นหยังแน่ สัมผัสวิถีไทบ้านแบบใด ผมยังบอกบ่เบิดดอก ไว้กลับมาเบิ่งตอนต่อไป ผมสิเว้าสู่ฟัง มื้อนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวตอนหน้าสิพามานั่งเสือภูเขา พาเลาะให้ฮู้กันเลยว่า บ่ได้มีแค่ถนนลอยฟ้าที่เฮ็ดให้หมู่บ้านแถบนี้น่าท่องเที่ยว
รถกันไปแบบนี้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง
ทันทีที่ผมกับบักหรั่งมาฮอดตำบลเลยวังไสย์ อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย ฝนกะตกต้อนฮับเฮา ไล่ดากรถอีซิ่งไทบ้าน ฟ้าวเหยียบฟ้าวเร่งเครื่องหนีฝนเข้าบ้าน เชื่อแล้วว่าถ้ามาหมู่บ้านแถบนี้บ่เห็นรถอีซิ่ง แสดงว่าเจ้ามาบ่ฮอดเลยวังไสย์ เพราะบ่ว่าเจ้าสิขึ้นเขาลงห้วยไปนำบ้านก็เห็นรถไถดัดแปลง รถอีซิ่งอยู่ซุหม่องซุแกเอาโลด แม่นผู้ใดเป็นคนดัดแปลงรถแนวนี้เนาะ คือเก่งแท้ ใช้เป็นรถเสือภูเขาบุกปีนป่ายเทิงภูเทิงผากะดุดันไม่เกรงใจใคร สิขับลุยน้ำลุยตมบ่ต้องย้าน เอ้า คาเว้าแต่เรื่องรถอีซิ่งก็เลยบ่ได้ไปไสมาไสเป็นจักเทื่อ
เหล็กใส่ อันนี้ผู้ใดเฮ็ดให้ครับ นั่น เขามีช่างประจำหมู่บ้านอีก <laughs> โอ้ นี่ มีพวงมาลัยพี่น้อง แบบนี้เลย
คือการเดินทางมายามไทเลยวังไสย์เทื่อนี้ เพื่อมาปักหมุดหมายเส้นทางการท่องเที่ยวอีกหม่องครับพี่น้องครับ ที่หลายคนอาจสิเหลียวเบิ่งแต่เทิงภูหลวง จนลืมไปว่าหมู่บ้านข้างล่างรอบๆ ภูหลวง ก็มีอีหยังอีกหลายอย่างที่เชื่อว่าหมู่เจ้าเห็นกะสิฮ้องว่า อูทู อูทู พอมาฮอดผมกับบักหรั่งกะแล่นเข้ามาพักในโฮมสเตย์น้องมิ้นน้องสาวที่ฮู้จักกันนี่ละ ชื่อว่าแคมปิ้งริมน้ำเลย สมกับชื่อเลยครับพี่น้อง เพราะว่าโฮมสเตย์อยู่ติดกับแม่น้ำเลยไหลย้วยๆ น้ำใสไหลเห็นฮอดโตปลา แวบแรกก็คือสะออนแฮง บักหรั่งบ่ได้สนใจหยังเลย ฟ้าวแล่นลงน้ำไวๆ พุ้นน่ะ ทางโฮมสเตย์ก็มีฮอดชิงช้า มัดให้นั่งโง่ๆ อยู่ริมน้ำในน้ำ ลืมไปนั่งอยู่ไสข่อยก็โง่ ลองนั่งฟังเสียงน้ำเย็นๆ อาจสิฉลาดขึ้นก็ได้
ไหลย้วยๆ แบบนี้เลย บรรยากาศดีแฮง ตอนนี้แม่น้ำเลยกำลังใสๆ พี่น้อง ป๊าด ใสดีเนาะ สมกับคำว่าเลยวังไสย์ วังก็น่าสิเป็นพวกวังปลาวังน้ำจังซี่เนาะ เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเลยวังไสย์แม่นบ่อ้าย อันนี้ผมเดาเด้ ครับ เดา <laughs> ถืกอีหลีวะ
มื้อนี้เพิ่งมาฮอดกัน ทันได้พาเลาะไสไกลดอกพี่น้อง บ่ฮอดชั่วโมงกะสิค่ำแล้ว อ้ายอากับบ่าวเจหยิบได้มอง บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง ย่างลุยน้ำทวนๆ ไหลมอง เฮ้ย แบบนี้ก็ได้อยู่ติ คือบ่เป็นตาคือแท้ มันกะสิหากินง่ายโพดดอกอาว บ่โดนอ้ายอากับบ่าวเจกะพากันไล่ปลาจากข้างบนลงข้างล่าง ข้อยว่ามันบ่คือ หาซื้อกินดีกว่าลูกพี่ มันสิค่ำแล้ว เดี๋ยวมันบ่มีแนวกินแลงเด้ ค่ำมามันสิยาก
นี่เฮากำลังไล่ปลาพี่น้อง ไล่ปลา <laughs> บ่ได้ไล่คนเด้ โอ้โห เต็มๆ นี่ครับ เฮากำลังไล่ปลาให้เข้าดาง หรือว่าเข้ามองเฮานี่เองพี่น้อง
แต่พอบ่าวเจยามดางขึ้นมาส่ำนั้นละ อูทู อูทู มันโพดแล้ว มันหลายแฮงอะยะเลยแบบนี้ เก็บปลาซอยเขาแม่บักลัง จาน เก็บจาน
บ่ใคร่ได้ พี่น้อง น้ำหลายบ่ใคร่ได้ บ่ใคร่ได้ปานใด มา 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 บ่ใคร่ได้ บ่ใคร่ได้ โอ้ <laughs> บ่ใคร่ได้ <laughs> อันนี้คือบ่ใคร่ได้พี่น้อง บ่ใคร่ได้ แม่นบ่อ้าย บ่ใคร่ได้เลยเนี่ย โอ้โห ตาเดียว
ตาเดียว
เขาเอิ้นว่าอาญาสินแบบนี้
แม่น้ำเลยไหลผ่านหมู่บ้านโนนพัฒนา ไทบ้านได้พึ่งพาอาศัยเป็นแหล่งน้ำหาอยากหากิน ได้ปลูกนั่นปลูกนี่ไว้กินเป็นอาหาร ว่าแล้วมิ้นกับแม่แนนก็พากันพายย่ามถือเสียม พากันย่างเลาะไปนำฮิมน้ำเลย หน้าฝนแบบนี้ หน่อนางดินหาขุดง่ายว่าซั่น ว่าแต่
มันสิแตกออกมา
หน่อนางดินมันเป็นจั่งใดหือ ผมบ่เคยกิน
โอ้ ขุดเอานำดินก็สมกับชื่อมันละเนาะ หน่อนางดิน ก็สิขุดออกมาแบบนี้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งนี่ มันสีขาวๆ แบบนี้ เบิ่งเนื้อในมันเด้อ มันสิแตกต่างกับหน่อไม้ที่แตกออกมาจากกอที่มันยาวๆ เนาะ อันนี้เฮาขุดเอานำดินแบบนี้ เขาเอิ้นหน่อนางดิน ส่วนใหญ่เฮาก็สิเอาไปแกงก็ได้
ก็ได้
ไปต้มก็ได้ แต่ว่ารสชาติมันสิหวานกว่า
หวานกว่ากัน
อ๋อ นี่ครับ หน่อนางดิน
ว่าแล้วแม่แนนก็ใช้เสียมขุดๆ บ่โดนก็งัดก็ดึงหน่อไม้เปลือกเหลืองๆ หน่อสีขาวๆ ขึ้นมา อ๋อ หน่อไม้ที่อยู่ในดินยังบ่โผล่ขึ้นมานั่นเอง เขาเอิ้นว่าหน่อนางดิน ไทบ้านบอกว่าสุดยอดของหน่อไม้ก็คือหน่อนางดินนี่ล่ะ เทิงอ่อนเทิงหวาน เห็นเพิ่นขุดเทิงงัดเทิงดึงมันหลายคักหลายแน่ เบิ่งหน่อนี่หน่อบักใหญ่ขนาดอยู่ในดินยังส่ำนี่ พอมันใหญ่เป็นหน่อเทิงดินขึ้นมา มันสิส่ำใด
หน่อบักใหญ่ หน่อนางดิน ส่ำหน้าคนเอาโลดพู้นนะ <laughs> พู้นน่ะ แต่ละหน่อ อู้ทู โอ้
พอแกงแล้ว สองหน่อก็พอ
สองหน่อก็อิ่มแล้ว กินได้ทั้งครัวพู้นตั๊วนั่นน่ะ พี่น้องเอ้ย ได้แกงพอดี ขุดแป๊บเดียว พู้นน่ะ ไปมิ้น เอาไปแกงเฮาติเนี่ย เฮาสิได้แกงหน่อนางดินพี่น้อง
เอื้อยบอกว่านี่คือหน่อไม้ตงครับ เป็นไผ่กอใหญ่ นิยมปลูกกินหน่อมัน เอาไปลวกต้มแกงหมกเฮ็ดหน่อไม้ส้ม สุดแล้วแต่สิเอาไปเฮ็ดกิน ว่าแต่มื้อนี้เฮาสิเอาไปเฮ็ดอิหยังกินแหน่ครับ คือพากันขุดเอาไปหลายแท้ ได้หน่อไม้พอแล้ว มิ้นกับเอื้อยก็เอาหน่อไม้ไปล้างอยู่แม่น้ำเลยที่อยู่ติดกับโฮมสเตย์ เอิ้นไทบ้านพี่น้องมาฮ่วมกันเฮ็ดแนวกินแลง อ้ายอักได้ปลามากะเฮ็ดปลา เทิงต้มเทิงลาบ ส่วนแม่ญิงกะซ่อยกันหาผักเอามาแกงใส่หน่อไม้หน่อนางดิน โอ้ย เห็นการเฮ็ดแนวกินส่ำนี้กะหิวข้าวแล้ว กับข้าวบ้านๆ แฮง แนวกินที่หาได้จากธรรมชาติบ้านเฮา บ่ต้องซื้อ ตะเว็นค่อยต่ำค่ำแล้ว แกงหน่อไม้เฮากะใกล้สิแล้วแล้ว แม่แนนใส่ผักนั่นผักนี่ ใส่ฮอดเห็ดเผาะเข้าไปนำ เป็นแกงเปอะ ใส่ข้าวเบือเป็นแป้งข้าวเหนียว ได้น้ำเหนียวๆ หนืดๆ จักหน่อย มันจั่งแซ่บตามสูตรแกงหน่อไม้บ้านเฮาอีหลี
ป๊าด โอ้โห เป็นตาแซ่บเนาะ หน่อนางดิน แล้วกะเห็ดเผาะ จักอีหยังเป็นอีหยังแหน่ เขาเอิ้นว่าแกงเปอะแม่นบ่ครับ
แกงเปอะ
แกงเปอะ ใส่ทุกอย่างที่กินได้
ใส่ทุกอย่างที่กินได้
บักคงบักเขือ
ส่วนปลาลวกสุกแล้วก็ปรุงเครื่องลาบได้เลย พริก ข้าวคั่ว ใบบักกูด หอมใส่เข้าไป แล้วพวกเฮาก็ได้กินแนวกินบ้านๆ เมนูที่ได้จากแม่น้ำเลย แล้วก็ฮิมฝั่งแม่น้ำ ค่ำนี้ผมกับบักหรั่งได้กินข้าวกับแม่ๆ พ่อๆ ในโฮมสเตย์ของน้องมิ้น จั่งแม่นแซ่บหลาย เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิพานั่งรถอีซิ่งไปเบิ่งวิถีไทเลยวังไสย์กันต่อ มื้อนี้มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ
เอาเลย จ้ำ จ้ำเลยลูก กินเลย กินเลยลูก กินเลย เนี่ย โอ้โห เดี๋ยว เอาสิ สมกับหาด้วย สองวัยรุ่นเนี่ย สองวัยรุ่นชเวงดากองเนี่ย เอา
เมื่อคืนนี้ไทบ้านเว้าให้ฟังจนเฮ็ดให้ผมกับบักหรั่งฮู้เส้นทางการเที่ยวในตำบลเลยวังไสย์ อำเภอภูหลวง จังหวัดเลยว่า ไปหม่องใดจั่งสิได้ฮู้จักกับดินแดนที่ผมเอิ้นว่าหุบเขาสวรรค์ แต่เบิ่งแล้วเฮาน่าสิใช้เวลาหลายเติบ ก็เลยต้องฟ้าวปลุกกันตื่น แล้วออกเดินทางสู่เส้นทางไทบ้านบนดวงจันทร์ที่เฮาอยากเห็น
เฮ้ย เฮ้ย
มันแม่นแนวบ่ละอ้ายอาก ถอยก่อนบ่อ้าย รถมันสิไหวอยู่ติ นี่แค่เริ่มต้นเด้ รถกะยกล้อปานนี้แล้ว ข้ามภูใหญ่กว่านี้สิบ่ปิ้นท้องพุ้นติลูกพี่ ข้อยว่ามันบ่คือเด้น่ะ
รถนี่ยกล้อไปรอบนึงอะ เออ โคตรสูงอะ เนี่ย
แค่เริ่มต้นก็เฮ็ดให้พวกผมคิดว่าการปีนป่ายข้ามภูน้อยภูใหญ่มันบ่ง่ายปานใด เชื่อว่าคนต่างถิ่นเกือบซุคนที่มายามไทเลยวังไสย์ก็สิคิดแบบนี้ แต่สำหรับไทบ้านนี่เบิ่งเป็นเรื่องปกติชิวๆ ในใจอ้ายอากกับบ่าวเจคือสิกำลังคิดว่า มึงสิตื่นเต้นกันเฮ็ดหยังวะ ระดับรถอีซิ่งเสือภูเขาดุดันไม่เกรงใจใคร พาข้ามภูมาแล้วนับเทื่อบ่ได้ ส่ำนี้แค่ตั้งสติน้อง ตั้งสติ
พี่น้อง พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งบักหรั่ง พี่น้อง เบิ่งบักหรั่ง ขึ้นเขาแล้ว พี่น้อง
อูทู อูทู เบิ่งจากในกล้องมันอาจบ่สูง แต่ผมรับรองว่าเฮาข้ามเขาลูกแรกมาแล้ว ลูกต่อไปสูงใหญ่กว่านี้ แล้วที่สำคัญอ้ายอากบอกว่าบ่แม่นทางตัดไปกับไหล่เขา มีแต่ทางบุกข้ามเขาแบบตรงๆ เลี่ยงบ่ได้ ป๊าด แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว ลืมบอกไปว่าก่อนสิข้ามเขา พอออกจากหมู่บ้านเฮาต้องข้ามแม่น้ำเลยก่อนว่าใดอะ ยามนี้ข้ามได้ แต่ถ้ายามน้ำป่าเชื่อว่าข้ามยาก ถ้าน้ำไหลส่ำนี้สบาย รถอีซิ่งเฮาขับผ่านชิวๆ แต่ถ้ายามน้ำหลากน้ำแฮง ไทบ้านต้องย่าง ย่างแล้วกะย่างเท่านั้น กะเลยได้เฮ็ดสะพานไม้ไผ่สูงจากแม่น้ำ ปานเส้นทางสู่สวรรค์ เพราะว่ามันต้องสูงอีหลีพี่น้อง ฮู้เลยว่ายามน้ำป่าลงมันก็คงสิสูงพอสมควร บ่ซั้นสะพานไม้ไผ่ที่ไทบ้านเฮ็ด บ่เกือบจุปลายต้นไม้ดอก ถ้าบ่มี ยามน้ำไหลก็ข้ามมานายาก พอผมเลาะย่างข้ามเบิ่ง อู้ทู ปานไต่ไปกับภูสูง ข้างล่างเป็นแม่น้ำไหลใสเย็น เห็นซอดฮอดโตปลา
สูงอยู่เนาะ สูงใช้ได้เลยอะ นะ
แต่ว่าเฮาสิพากันขับไปไสครับ อ้ายอัก คือพาพวกผมข้ามน้ำข้ามเขามาสูงแท้ แต่ผมบ่ซีเรียสเลยว่าจุดหมายปลายทางสิอยู่หม่องใด สิงามถืกใจเฮาบ่ เพราะความสุขของเฮามันบ่ได้อยู่ที่จุดหมาย แต่ความสุขมันอยู่ระหว่างการเดินทาง ได้นั่งรถอีซิ่งเสือภูเขาปีนภู เบิ่งชีวิตวิถีไทบ้าน ได้เห็นภูเขาแม่น้ำ ว่าแต่ใกล้ฮอดไปครับอ้ายอัก แล้วเฮาก็มาฮอดเชิงเขาติดกับลำน้ำเลย แนมออกไปหมู่บ้านกลางหุบเขา หูย งามเนาะ ถ้าบ่มีรถเฮาสิมาจั่งใดล่ะหือ ฮะ อีหยังนะแม่ แม่กับหลานย่างข้ามน้ำขึ้นมาติ แล้วที่อ้ายอักพาผมปีนเขามาคืออีหยังอ้าย
ย่างขึ้นมานี่ เอาลูกพี่ เฮาคือขับรถขึ้นมา เฮาคือบ่ย่างขึ้นมานี่ เจ้าตั๋วผมบ่เนี่ย
มันชัน
มันชัน
ครับผม
ไทบ้านเพิ่นย่างขึ้นมา เฮานี่ขับรถขึ้นมาสามเขาพุ้นเนาะ พุ้นน่ะ ถืกตั๋วได้นี่ พุ้นน่ะ รถจอดอยู่พุ้นน่ะ อยู่เทิงโน้นพุ้นน่ะ แต่ว่าพอถามแม่นี่ แม่ย่างลัดขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้พี่น้องนี่ เนี่ย โอ้
อย่างที่ผมบอกล่ะครับ ความสุขอาจบ่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทาง แต่อยู่ระหว่างทาง ถ้าเฮาย่างข้ามน้ำมาก็อาจบ่ได้เห็น บ่ได้สำรวจเส้นทางใหม่ ว่าแล้วผมก็ขอย่างลัดเลาะน้ำกลับหมู่บ้านเลยได้บ่ครับ ฮะ อีหยังนะ มานำกันต้องกลับนำกัน โอเคครับ ขากลับบ่ต้องข้ามเขาแล้ว ข้ามแค่น้ำ ลงจากเขาพักกินข้าวแล้วก็เปลี่ยนรถ ว่าแม่นคนรวย ส่วนคนขับก็เปลี่ยนคือกัน บาดนี้เป็นคิวของคุณตาหล่อ หล่อสมซื่อครับ แล้วก็หลานน้อยสองคน เสื้อน้ำเงินชื่อว่าโลตัส เสื้อสีฟ้าชื่อว่าลีโอ แล้วก็บักฮาลัง เฮากำลังสิพาไปล่องแพไม้ไผ่แม่น้ำเลยกันครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อตาหล่อ อีพ่อครับ เจ้าสิขับลุยน้ำเลิกๆ แบบนี้บ่ได้เด้ มันสิจมเด้พ่อ
ไปได้แม่นบ่ เฮ้ย เฮ้ย หัก ไม้หัก โอ้ โอ้ย โอ้ สุดยอด โอ้ย บ่ต้องใส่แล้วเรือ นั่งรถเลย อันนี้เพิ่นกำลังขับรถฝ่าน้ำพี่น้อง ขับรถฝ่าแม่น้ำเลยพี่น้อง เฮาสิไปหา เขาเอิ้นว่าแพ แพไม้ไผ่ครับ เกาะรถกันไปแบบนี้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย โอ้ โคตรงาม โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋ง
แต่ก่อนสิล่องแพผมอดบ่ได้ น้ำใสแฮง ขอโดดว่ายน้ำเล่นก่อนเด้อ โอ้ย เย็นสบายแฮง บักหรั่งกับอ้ายอากะซ่อยกันไหลมองหาปลาจักคราว ได้พอแล้วแลง เอา พอได้กิน ปะ เฮาล่องแพกลับหมู่บ้านกันเถาะ
โอ้ย งามอีหลีอะเนาะ โอ้ พี่น้องเบิ่ง โอ้ <laughs> ทางนี้สวยมาก เฮ้ย เฮ้ย เช็ดเจอ เฮ้ย โอ้ งามอะเนาะ
หัวมันไว้ หัวมันไว้ เรือไว้ หัวมันไว้